นางบอกชื่อเลย เป็นอาสาสมัคร ของหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
สาธารณภัย
และอุบัติภัย
และอุบัติภัย
พุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
พุทธสมาคมเพียงไทยศรีราชา
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ต่อหน้าองค์พระโพธิสัตว์
ต่อหน้าพระองค์พระโพธิสัตว์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ปกป้องคุ้มครองหน่วยงาน
ที่ปกป้องคุ้มครองหน่วยงาน
ของพุทธสมาคมเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
ของพุทธสมาคมเพียงไทยศรีราชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์
ด้วยความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
ยึดมั่น
ยึดมั่น
ในคุณงามความดี
ในคุณงามความดี
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
จริยธรรม
จริยธรรม
มีความสามัคคีในหมู่คณะ
มีความสามัคคีในหมู่คณะ
และมีส่วนร่วมต่อสังคม
และมีส่วนร่วมต่อสังคม
จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย
โดยไม่หวังทรัพย์สินใดๆ
โดยไม่หวังทรัพย์สินใดๆของผู้ประสบภัย
ของผู้ประสบภัย ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่น
จะยึดมั่น
กฎระเบียบของสมาคม
องค์ระเบียบของสมาคม
ตลอดจนกฎหมายบ้านเมือง
ตลอดจนกฎหมายบ้านเมือง
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
อาสาสมัครอาสาสมัคร จะต้องรำลึก
จะต้องรำลึก
อยู่เสมอว่า
อยู่เสมอว่า
ศรัทธาในการ
ศรัทธาในการ
อาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือ
อาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือ
ผู้อื่นนั้น
ผู้อื่นนั้น
เกิดขึ้นด้วยตัวเอง
เกิดขึ้นด้วยตนเอง
มีความเห็นชอบ
มีความเห็นชอบ
ในงานอาสาสมัคร
ในงานอาสาสมัคร
มีศรัทธาที่จะทำงาน
มีศรัทธาที่จะทำงาน
มีเวลาที่จะปฏิบัติงาน
มีเวลาที่ปฏิบัติงาน
และพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร
และพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร
หากข้าพเจ้าปฏิบัติ
หากข้าพเจ้าปฏิบัติ
ตนผิดคำปฏิญาณ
ผิดคำปฏิญาณ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ที่ปกป้องคุ้มครอง
ที่ปกป้องคุ้มครอง
ทำให้ข้าพเจ้า
ทำให้ข้าพเจ้า
พบเจอ
พบเจอ
แต่สิ่งไม่ดี
แต่สิ่งไม่ดี
ผู้ใด
ผู้ใด
บริสุทธิ์ใจจริง
บริสุทธิ์ใจจริง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ประสบ เจอแต่ความสุข
เจอแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
กราบสามครั้งนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
แล้วก็ขอเรียนเชิญเข้าแถวเรียงสองเดินรอบใต้พระ